เยี่ยมอ่ะ
แกะให้หน่อยมือกูเปื้อน จับเลยเนาะ
ไอ้ที่ถามเมื่อกี้
ฟาร์มแบบ smart farmer ครับ
ทำไมถึงเข้าร่วมการทำเกษตรแบบ Young Smart Farmer ใช่ไหมครับ คือครั้งแรกเองเนี่ยอาจารย์ทำของอาจารย์เอง เนาะคำว่า Young Smart Farmer คือในแต่ละปีกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย เขาจะมีนโยบายให้ เกษตรกรคนรุ่นใหม่ทุกอำเภอ จะต้องเข้าไปเขาเรียกเป็นตัวแทนของอำเภอเข้าไปอบรมในหลักสูตร ซึ่งเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดแต่ละที่จะเป็นผู้จัดอบรม สำนักงานเกษตรอำเภอจะเป็นผู้จัดสรร Young Smart Farm ก็คือเกษตรคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ที่มีแนวความคิด ด้านงานเกษตรใหม่ๆ จึงได้รับการคัดสรรจากอำเภอและก็ไประดับจังหวัด ฉะนั้นไร่ดินชุ่มฟ้าเองเราวันที่เราทำเริ่มต้นเราไม่เคยรู้จักคำว่า Young Smart Farmer เรารู้แต่ว่าในแผ่นดินที่เป็นพืชเชิงเดี่ยวเป็นอ้อยมา 20 ปี เราจะต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดการทำเกษตรแบบใหม่ เราก็มาลงมือทำของเรา พอทำ2 ปีปุ๊บกลายเป็นว่า ด้วยนโยบาย Young Smart Farmer อย่างที่ว่าอำเภอก็เห็นเราอำเภอคูเมือง ก็เลยให้เราได้เข้าไป เมื่อปี 62 ไปเป็น Young Smart Farmer ฉะนั้นในคำถามที่ถามว่าทำไมถึงเข้า Young Smart Farmer ก็ด้วยแนวทางของไร่ที่ทำ จนเกษตรอำเภอเห็นส่งไปเป็นตัวแทนไปที่จังหวัด ซึ่งสอดคล้องกับกรมส่งเสริมการเกษตร และวันนี้เราก็ดีใจแล้วก็ได้เข้าใจคำว่า Young Smart Farmer คือเราสามารถที่จะ มีเครือข่ายแล้วก็สรรสร้างงานเกษตรใหม่ๆ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณภาครัฐที่ให้โอกาสเราได้เข้าไปในการ ได้พัฒนาด้านงานเกษตรสิ่งใหม่ๆ เพราะบางทีการจะพัฒนาตัวเองอ่ะมันพัฒนาได้อยู่ แต่มันยังไม่สมบูรณ์เหมือนพวกเราเราเรียนอยู่ในห้องเรียนก็ไม่สมบูรณ์ จึงต้องมีวิชานอกห้องเรียนแบบนี้ถึงจะสมบูรณ์ นะอันนี้ก็คือ คร่าวๆประมาณนี้ นะครับ
คิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับเกษตรยุคใหม่ เกษตรกรยุคใหม่
ฉะนั้นนอกจากมีความรักความชอบแล้ว สิ่งที่พี่เค้กเอง นะครับมีความตั้งใจก็คือเรื่องของศาสตร์ด้านงานเกษตร คำว่าศาสตร์ด้านงานเกษตรก็คือเมื่อเราเห็นเมืองไทยของเราถือว่าเป็นเมืองเกษตร นะครับฉะนั้นทักษะในสิ่งที่พี่เค้กนอกจากมีความรักในการด้านงานเกษตรปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือหลัก ไม่ว่าคุณจะอยากทำเรื่องอะไร ในสิ่งที่คุณรักก็แล้วแต่คุณต้องมีหลักคุณต้องมีหัวใจ ในหลักงานชิ้นนั้นๆฉะนั้นพี่เค้กเองมีหลักก็คือแนวทางขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่อยากจะสืบสาน หลักยังไงเมื่อมีหัวใจรักด้านงานเกษตรด้วยพ่อแม่เราพาทำมาตั้งแต่เด็ก นะครับฉะนั้นคำว่า ยึดหลักของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางก็คือพระองค์ท่านให้ทำคำว่าเกษตรผสมผสาน จะเห็นได้ว่าไร่ดินชุ่มฟ้าบนพื้นที่ 13 ไร่เป็นพืชเชิงเดี่ยวหรือนั่งเก้าอี้ขาเดียวมา 20 ปี บุรีรัมย์เรามี 23 อำเภอ ใน 23 อำเภอมีโรงงานน้ำตาลที่เดียวคืออำเภอขุนเนิน นั้นพื้นที่ไร่ดินชุ่มฟ้าเองเป็นอ้อยมา 20 ปีเป็นพืชเชิงเดี่ยว วันที่เราจะปรับเปลี่ยนเราใช้หลักของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 คือทำผสมผสาน ฉะนั้นไร่ดินชุ่มฟ้าเองสร้างจากหลักคิดไม่ได้ไปดูงานที่ไหนไม่ได้มีต้นแบบของความสำเร็จให้ดู
ครับได้ที่นี่
ที่นี่นะครับที่นี่พืชหลักครั้งแรกที่เราทำนะครับก็คืออินทผลัม เก้าอี้ขาแรกหรือพืชตัวแรกเหมือนกับพี่เค้กบอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมอันดับแรกก็คือคำว่าผสมผสาน สองก็คือยั่งยืนสามก็คือดีต่อสุขภาพฉะนั้นพอเราได้หลักคิด3ข้อเนี่ยพืชที่เข้ามาในหลักคิดของเราตัวแรกคืออินทผลัม เพราะอินทผลัมอยู่ไป100 ปี เห็นคนไทยไปทำงานอยู่ตะวันออกกลางที่เป็นรถกระเช้าขึ้นไปไหม แสดงว่าพืชตัวนี้มันอายุยืนมันจึงสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นพืชเศรษฐกิจของตะวันออกกลางคำว่าเศรษฐกิจเหมือนบ้านเราอ้อยยางพารามันสำปะหลังเขาเรียกพืชเศรษฐกิจ นั้นตะวันออกกลางก็คืออินทผลัมเป็นพืชเศรษฐกิจประเทศเขาปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวไปยาวนานอินทผลัมเป็นฟรุกโตสที่เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวเป็นโมเลกุลที่เล็กมากมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ฉะนั้นหลักคิดก็คือข้อที่3คือดีต่อสุขภาพมันก็ตอบกับอินทผลัม หลักคิดข้อที่2ยั่งยืนมันก็ตอบฉะนั้นพืชตัวแรกที่อาจารย์มาปรับเปลี่ยนจากพื้นที่เชิงเดี่ยวเป็นอ้อยมา 20 ปี เริ่มทำพืชตัวแรกก็คืออินทผลัม นะครับพืชตัวที่2ก็เป็นไผ่บงหวานกินสดเพชรน้ำผึ้ง หน่อไม้ที่ทานสดๆได้ ปกติเราจะรู้จักหน่อไม้ก็คือต้องต้มก่อน รู้จักหน่อไม้คือมียูริกกับไซยาไนด์สูงกินแล้วปวดข้อปวดขาคนเป็นเกาต์รูมาตอยกินไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่พี่เค้กเอาไผ่มาปลูกเหมือนกันแต่แตกต่างจากไผ่ทั่วไปแตกต่างไงหนึ่งหน่อกินสดได้ สองก็คือรับรองค่าจากแลบเรื่องของยูริกกับไซยาไนด์ไม่ปวดข้อไม่ปวดขา นั่นคือดีต่อสุขภาพแล้วใช่ไหมเพราะยูริกกับไซยาไนด์มันเป็นสารพิษ เราก็เลยเอาไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งมาปลูกเป็นพืชตัวที่สองที่ซึ่งทานสดๆได้ ถ้านึกถึงไผ่ต้องนึกถึงประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศจีน ใช่ไหมประเทศญี่ปุ่นทำเป็นโลโก้ระดับประเทศประเทศจีนเนี่ยจากภูเขาหัวรถรัฐบาลนั่งรถไฟผ่านลงมติครม.ปลูกไผ่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เงินสะพัดหลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านต่อปีจากไม้ไผ่ ประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วประเทศไทยไม่ติดฝุ่นครับ ที่สื่อตรงนี้ต้องการจะสื่อให้เห็นถึงพลังงานของไผ่ ว่าทำไมจีนจึงไผ่จึงมีบทบาทในประเทศเขาทำไมประเทศญี่ปุ่นจึงมีบทบาทมากทำเป็นโลโก้ระดับประเทศคุณไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นต้องไปเที่ยวสวนไผ่เขา ใช่ไหมใช่นั้นคนเมืองไทยคนไทยที่ไปดูงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเยอะมากที่มาแบ่งปันกับพี่เค้กที่นี่พี่เค้กก็ได้องค์ความรู้กับเขา การวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นไผ่เมื่อของไผ่ดีต่อระบบลำไส้โรคเกี่ยวกับลำไส้มะเร็งลำไส้เนื้องอกลำไส้ ฉะนั้นเมื่อพี่เค้กตั้งใจในพืชตัวที่สองก็คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็คือทานหมอนสดๆแล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีต่อสุขภาพ ข้อที่สามก็คือเป็นหม่อนหรือมัลเบอรี่หม่อนหรือมัลเบอรี่เนี่ยคนโบราณบอกว่ารากเป็นยาใบเป็นชา ถูกค้นพบในตัวยาที่มีราคาแพงในต่างประเทศการวิจัยหลายสถาบัน เขาเก่งเรื่องของการต้านสารมะเร็ง ในตัวมนุษย์ทุกคนมีมะเร็งอยู่แล้ว อันนี้โดยทางการแพทย์ที่เขาวิจัยออกมา เพียงจะอยู่ในระยะขั้นที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง งั้นหม่อนเขาจะมีสรรพคุณทางยาที่ดีอันนี้คือพืชสามตัวจะเห็นได้ว่าทำไมอาจารย์เอาแต่สิ่งที่มีความยั่งยืนและสรรพคุณทางยาที่ดี แต่วันที่เราเริ่มทำปุ๊บเขาชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเริ่มเห็นอินทผลัมขายให้ใคร หม่อนขายให้ใครขายให้ใครตอบเขาไม่ได้ แต่ลงมือทำมันเป็นคำตอบ โดยเฉพาะอินทผลัมเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่า วันที่พี่เฮกทำเมื่อปี59ในพืชตัวแรกที่เป็นอินทผลัม คนแสนคนพูดเลยเพาะเมล็ดอย่าปลูกเสียเงินเสียเวลา ในชั่วโมงนั้นเมื่อปี59คนปลูกอินทผลัมเริ่มปลูกกันแต่เขาจะปลูกด้วยเนื้อเยื่อ เพราะเขาถ้าจะประสบความสำเร็จต้องปลูกด้วยเนื้อเยื่อเท่านั้น เนื้อเยื่อคือนำเข้าจากแถบต่างประเทศ ไม่ใช่พัฒนาในเมืองไทย เนื้อเยื่อคือกำหนดเพศกำหนดรสชาติได้เลยชิมต้นเดียวรสชาติเหมือนกันทั้งแปลงเพาะเมล็ดอย่าปลูกเสียเงินเสียเวลา แต่ชั่วโมงนั้นเมื่อปี59เพาะเมล็ดมันต้นละ 1,200 บาท เพาะเนื้อเยื่อตัวทีเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยต้นละ 1,200 บาทแพงไหม แพงไหมครับ แล้วชีวิตก็ติดลบนะ เอื้อมถึงไหมล่ะ 1,200 บาท ใช่ไหมแล้วไม่มีใครบอกว่าสำเร็จ แล้วอย่าลืมนะว่าคำว่าอินทผลัมเนี่ยสมัยเมื่อปี59เนี่ยหรือณปัจจุบันเนี่ยภาพใหญ่ในเมืองไทยคำว่าอินทผลัม คือคนรวยนะปลูก ถามว่าต้นละ 1,200 ทุกวันนี้ต้นละ 2,000 หรือ 2,500 ถามว่าคนธรรมดาชาวบ้านจะกล้าปลูกไหม ถามว่าทำไมเป็นพืชที่คนรวยปลูกเยอะที่สุดในวันนี้เอาบ้านเราเอาดูอำเภอกระสังของพี่สำเรืองที่นงลำฟาร์มบ้านนาบ้านเรา จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแต่ไปทำธุรกิจรวย ทุกวันนี้รวยเป็นพันล้าน ทำไมเขาปลูกอินทผลัมแต่หลายที่มีแต่คนรวยปลูกนั้นหลังสนามช้างไอ้น้องเช้ง ก็ปลูกอินทผลัมเยอะ
อะไรช่วยบ้าง นอกจากใช้คนงาน
ที่นี่ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไร
แบบเครื่องมือทำการเกษตรอะไรอย่างนี้
ที่นี่เลยนะในการถ้าพูดถึงในการเริ่มทำก็คือใช้กำลังเราเป็นหลัก ใช้กำลังเราเป็นหลักเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ชีวิตเราติดลบอ่ะ เมื่อไหร่ที่ติดลบปุ๊บคุณจะต้องพึ่งพาตนเองแหละ การพึ่งพาตนเองก็คือหนึ่ง อาจจะต้องขุด จะต้องขุดด้วยมือของเราจะต้องใช้เสียมเนี่ยใช้จอบนี่ขุดด้วยตัวเรานี่คือเทคโนโลยี <laughs> ของอาจารย์นี่คือจอบ ก็ไม่รู้เรียกเป็นเทคโนโลยีไหมงั้นการทำเกษตรของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ชีวิตติดลบก็คือสมัยทำงานประจำ เนาะ แล้วคราวนี้เขาเรียกว่า เมื่อชีวิตมันติดลบเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยปกติของชีวิตของคนทุกคน ถ้าชีวิตมันจนหนทางหรือเขาเรียกว่าเหมือนหมามันจนตอกเนี่ยมันไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว มันจะต้องได้ย้อนถามว่าชีวิตเราเหลืออะไร ในขณะที่ชีวิตของอาจารย์ติดลบเนี่ยมันเหมือนมืดมนไม่รู้จะพาครอบครัวไปต่อยังไง ก็เลยได้ย้อนถามตัวเราเองว่า สิ่งที่เราเหลืออยู่คืออะไรไอ้สิ่งที่เหลืออยู่แหละคือทางออกก็คือกลายเป็นว่าเหลือที่ดินตรงนี้ เราก็เลยโอ้ตกใจว่า โอ้ถ้าจะต้องมาเป็นทางออกด้วยการมาพลิกฟื้นแผ่นดินเนี่ยสภาพที่เราติดลบด้วยเนี่ยหนักนะ หนักนะ แต่มันก็ทำยังไงมันบังคับเราไม่มีทางเลือกแล้ว ก็เลย การเริ่มต้นที่นี่ก็คือการที่มาขุด จะไม่ได้ มีขั้นตอนหรือพิธีรีตองอะไรมากมายถ้ามาเป็นนักมวยก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไหว้ครูอ่ะเข้าใจไหมขึ้นเวทีก็ชกเลย <laughs> เป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ถ้าคนที่เขามีเงินแน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนั้นคือแน่นอนอยู่แล้ว เพราะเทคโนโลยีนั้นคือต้นทุน เทคโนโลยีนั้นคือคนที่มีทุนมีกำลังในการสร้าง ฉะนั้นถ้ามองหาเทคโนโลยีของไร่ดินชุ่มฟ้าในวันเริ่มต้นนะ ก็มีแต่กำลัง มีแต่กำลังที่จะเขาเรียกว่าขุด จึงมีเรื่องราวของคุณแม่ที่คุยกับทุกคณะที่มาเรียนรู้ที่นี่ว่า วันที่พี่เค้กเริ่มทำวันแรกเนี่ยแม่มาจากนางรองเห็นลูกชายขุดดินกระจอกมันยังสู้กันอยู่นึกภาพออกไหม คำว่าดินกระจอกมาสู้กันดินกระจอกสู้กันก็คือดินมันแข็งจนขุดไม่เข้า เพราะอันนี้ปลูกอ้อยมา20 ปีแล้วใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาตลอด แล้วปุ๋ยเคมีใช้นานๆมันเป็นหินปูนมันเป็นดินมันตายก็เลยดินมันก็ได้ อันพ่อหลวงรัชกาลที่9จึงกล่าวไว้ว่า ปุ๋ยเคมีทำให้ดินเป็นหินปูนและดินตาย อันนี้เป็นปุ๋ยเคมีมา20 ปี ทำให้ดินเสื่อมโทรมหนัก ทุกวันนี้โรงงานน้ำตาลทำไมเขามีปุ๋ยอินทรีย์เข้ามาแต่ก่อนมีแต่เคมีอย่างเดียว เพราะผลผลิตมันลดลงทุกวันเขาจึงมีการทำเป็นอินทรีย์วัตถุมาคู่กับปุ๋ยเคมีให้กับพี่น้องเกษตรกร อันเมื่อสื่อถึงตรงนี้ผู้ปุ๋ยเคมีอ่ะมันทำให้ดินเป็นหินปูนและดินตายวันที่อาจารย์มาทำขุดทำไมดินมันแข็งมาก จึงมีประโยคหนึ่งที่บอกว่าดินไม่ดีก็ยังดีที่มีดิน ดินไม่ดีก็ยังดีที่มีดิน ฉะนั้นถึงดินที่นี่จะเป็นสภาพที่ไม่ดีมันก็ยังดีที่มีดิน อาจารย์ก็ค่อยๆรักษาดินที่ป่วยขึ้นมา จากพืชเชิงเดี่ยวจนทุกวันนี้กลายเป็นทรัพย์ในดินขึ้นมา กลายเป็นทรัพย์ในดินขึ้นมาตรงนี้ นะครับ นี่สภาพดิน เห็นไหม ดินอย่างเงี้ยไม่เหมาะที่ทำเกษตร แต่ไผ่มันเป็นพืชที่ไม่เลือกดินไง อินทผลัมไม่เลือกดินไผ่ไม่เลือกดินใช่ไหม แต่อันนี้อาจารย์เอาไผ่อันนี้มาปรับที่หลังอันนี้ได้2 ปีกว่าจะเข้า3 ปีอันนี้เป็นไผ่ซางหม่อน มีความตรงสวยเป็นเอกลักษณ์
มันไม่มีหนามใช่ไหมครับไม่ได้ตัดไม่ได้อะไร
ไม่มี พันธุ์นี้ไม่มี เห็นไหม แต่ก่อนตรงนี้ปลูกหม่อน
เออมันตรงดีนะ น่าเอาไปทำแบบรั้ว
ที่อาจารย์พูดถึงปลูกหม่อนอ่ะอาจารย์ขุดหม่อนไปไว้ข้างในตอนนี้พอคนมาเรียนรู้เยอะอาจารย์เลยจะคิดว่าจะต้องทำเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนเราก็เลยเอาอยากได้ไผ่ตรงนี้
แล้วน้ำเพียงพอไหมคะแล้วใช้ระบบน้ำแบบไหน
น้ำของอาจารย์ในพื้นที่13 ไร่กับพืชหลายอย่างวันนี้ก็บางจุดก็ยังไม่เพียงพอ อย่างเช่นไผ่ที่อาจารย์ให้นี่ก็คือ3 วันครั้งหนึ่ง ในช่วงฤดูแล้งแต่หน้าฝนนี่ไม่ต้องลด เพราะว่าอะไรเพราะว่าใบเขาทับถมกันอย่างนี้มันมีความชื้นในดินอยู่แล้วเนี่ย นะครับมีความชื้นในดินอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเรื่องของระบบน้ำบางจุดเราก็เพียงพอบางจุดเราก็ให้ธรรมชาติเขาจัดการให้เราเนาะ ประมาณนี้ ต้นหลัก คือวันที่อาจารย์มาพลิกฟื้นที่จะปรับเปลี่ยนแนวทางอ่ะก็คือต้นไม้ต้นนี้มันก็เป็นยืนอยู่แล้วเป็นต้นไม้เก่าแก่เราก็เลยมันเป็นต้นไม้เก่าแก่เราอยากอนุรักษ์ให้ลูกหลานดูเราก็เลยเอามากันพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วกันจะให้เขายืนต้นเดียวดายก็ยังไงอยู่ก็เลยพวกนี้มาปลูกเสริม คราวนี้วันเวลาผ่านไปเราดำเนินงานเกษตรไปเราได้เห็นตรงนี้ว่ามันเกิดประโยชน์อะไรบ้าง เกิดประโยชน์อะไรบ้างงั้นเราก็เลยเพิ่มพื้นที่ป่า เนาะอันนี้อายุเกือบ100 ปีเรียกว่าต้นลัง มีเชื้อเห็ดตะไคร้ พวกเรารู้จักเห็ดตะไคร้ไหม
ต้นรังมีผลผลิตไหม
จะอยู่กับระบบรากเขาอันไหนลูก
มันมีผลไหมแบบมีเหรอคะ
มีใช่
ต้นรังนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะมีดอกแล้วก็ร่วงลงมา
ต้นยางไอ้ที่มันเป็นแดงๆ
ต้นลังอันนี้ต้นลัง ต้นลัง เป็นต้นไม้เก่าแก่ อายุ100 ปี ต้นไม้จะเก่าแก่ไม่เก่าแก่แล้วดูจากอะไรดูจากการแตกของเปลือก แล้วก็นอกจากการแตกของเปลือกก็คือตานี่เขาเรียกว่าตาต้นไม้ ต้นไม้ถ้าอายุไม่เยอะจะไม่มีตาแบบนี้ ตาที่เป็นลักษณะนี้
ทำไมถึงมีวะไป
ไปต่อ อันนี้จะเป็น ผักอีโนนหรือผักสาบที่ปลูก ที่ทำค่าย อันนี้ทีมงานถ้าไม่มีทีมงานก็
สวัสดีค่ะ
ไม่มีไร่ดินชุ่มฟ้าเหมือนกันเพราะวันนี้งานเยอะก็ได้เนี่ยทุกคนช่วยกัน ให้มาช่วยกัน
อันนี้เขาทำอะไร
ขนไปใส่โคนต้นไผ่ ให้ความชื้น
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นแกบเผา
แกบเผา
อันนี้อาจารย์อยากให้มาสัมผัสเดี๋ยวจะ อาจารย์จะเลือกหามันยังไม่แก่เท่าไหร่ไปให้พวกเรากินเด้อ
อันนี้คือฝรั่งแดงนะคะ
ไม่บอกว่าจะเก็บไปให้กิน แต่นี้ยังเก็บไม่ได้นะอย่างนี้ยังเก็บไม่ได้มันยังไม่จัด ถ้าเราจะให้ผิวมันสวย
เหยียบมา
นะครับถ้าจะให้ผิวสวยเนี่ย นะครับถ้าจะให้ผิวสวยเราต้องห่อกระดาษอีกชั้นหนึ่ง
กันแมลงกันลมใช่ไหม
ผิวเขาจะสวยกว่านี้
อันนี้คือฝรั่งแดงใช่ไหมคะ
ชื่อพันธุ์ฝรั่งแดงอโยธยา แดงอโยธยา นะครับ
เนื้อข้างในมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ก็ใช่เนื้อสีแดง อาจารย์เก็บ เดี๋ยวไปให้ลองมันยังไม่จัดหรอกครับ เก็บไป ให้พวกเรากินเฉยๆ เอาไปกินไม่ได้นี่
เจอแล้วศูนย์นะ
พุทราสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้ต้นละ 1,000 บาท อาจารย์ซื้อมาต้นละ1,000
อันนี้คือต้นอะไร
เป็นสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากประเทศไต้หวัน
พุทราไต้หวันค่ะ
พุทรา
มีผลด้วยที่มัดไว้
มัดไว้ไม่ให้เหลือ
พุทราเขมร
ไส้แดงเหมือนกันนี่ผง
ไอ้เหี้ย พุทราข้างทาง
ชวนสือ สายพันธุ์ผงชวนสืออันนี้แดงอโยธยานี่ผงชวนสือ
ทำมา แถวบ้านเฉย
อ่าเจี๊ยเจี๊ย
ชื่ออะไรนะ
อันนี้ไส้แดง
ไส้แดง
เคยกินลูกแรกยัง
นี่เตะหมานั่นไง
เคยกินลูกแรกเกิดยัง
ขอนั่งพักก่อนค่ะ
นั่งพักสบายสบายเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปเฉาะอันนี้ให้กินก่อน
ค่ะ
เฮ้ยเคยตัดคลิปเป็นตัดเลย
เรายังกินไม่หมดเลยทุกคนมันมีวิตามินมากนะคะ ผลหม่อน
มันจะรสชาติยังไงคะ
เปรี้ยวอมหวานนะคะอันนี้ลูกสีแดงมันยังไม่สุกถ้าสุกแล้วมันจะเป็น สีม่วงออกดำนะคะจะหวานมาก
เพื่อนก็ได้
ไม่ใช่หน้าปากครับ
เห็นไหม มีวาสนานะจึงได้กินวันนี้ลูกเพราะว่าในตลาดไม่มีขายนะสายพันธุ์นี้ยังเป็นสายพันธุ์ใหม่ล่าสุด
ลูกเขาเล็ก
ของหนูฟันเคี้ยวยากใช่ไหมลูกอ่ะอันนี้
น่าจะพันผสม ผสมปลาคาร์ฟเหรอ
มันแดงแดงลิแดง
ปลาปลา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะหนูอ่ะให้เพื่อนหยิบให้เพื่อนก็ได้
ไปกินมา
อร่อยไหม
อืม
มีวาสนาจึงได้กินเลยคราวนี้สีแดงมันจะมีสรรพคุณทางยาที่ดีกว่าฝรั่งที่เป็นกิมจูเป็นอะไร อันนี้อาจารย์ปลูกธรรมชาติเลยนะ ยังไม่ได้
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ได้หมดแล้วนะ อันนี้อาจารย์ทีเดียวก็จะปอกใครจะกินอีก
นี่ขนาดยังไม่สุกเลย
อันนี้ยังไม่สุกดี อาจารย์เอาไปออกงานของจังหวัดไม่พอกันขายโลละ140 บาท ขายก็ยังเสียดายที่อาจารย์อยากเอาไว้กินแล้วก็ คนมาก็อย่างเงี้ย อาจารย์ก็ชอบบอกให้ทุกคนกิน ก็เป็นอย่างนี้
เวลามาหุงอ่ะ เออ
ทั้งที่กว่ามันจะเป็นผลอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ต้องดูแลต้องห่อต้อง หลายอย่าง
ก็เลย
ลงไปต้นเดียว
ใจ